สวัสดีครับ วันนี้มาเล่นเอาชีวิตรอดกับเพื่อนนะ ชื่อว่าหน่องแน็กนะ โอเค
Creeper
วันนะเปิดมาคลิปเปิดเลยเว้ย
Creeper ครับ
วันนี้จะมาทำอะไรดี
ดูขึ้นไปด้านบนมี
สร้างบ้าน
creeper
ต่อให้เสร็จดีกว่า
มี creeper
ไปฆ่ามันแน็ก
creeper กับแมงมุม
ไปฆ่ามัน สร้างบ้านให้เสร็จดีกว่า
เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านด้วย
อันหนึ่ง
นี่มันคือคลิปเก่าจากคลิปที่แล้วนะครับ
เดี๋ยว ไปตัดไม้ดีกว่า ไปตัดไม้ดีกว่า
งั้นเองพูดเราไม่พูด
ฮะ
เองพูดคนเดียวเราไม่พูด
พูดเลย เป็นไรหรอก ตัดไม้ดีกว่าครับ
เดี๋ยวพูดเป็นบางแมงมุม
เอ๊ะไม่ใช่ตัดไม้ดิ ขุดหิน
แมงมุมมาแล้ว creeper หายแล้วเราก็จะหนีก่อนนะครับ
แม่ขึ้นไปทำไมบนเขาอะ
ฆ่า creeper ไง มาทำบล็อกไม้กันนะครับ
จึ๊บ จึ๊บไปตัดไม้ครับ ตัดไม้เพื่อมาทำบ้านนะฮะ เฮ้ย เอา
ต้นไม้โตยังเนี่ยปลูกไป
ตัดไม้เพื่อมาทำบ้าน
ต้นไม้หาย แมงมุมมันบุกบ้าน
อยากได้ไม้ขาวอ่ะ
นี่เรามี
เฮ้ย เจอไข่เว้ย
ไม้ขาว
หรือว่าเอาไข่มาดิ นี่เสียงน้องป๊อกป๊อกเมื่อกี้ไข่ออกไข่ปะวะ ไก่ออกไข่ปะวะ เดี๋ยวตัดไม้ก่อนนะครับ
เราตี เฮ้ย เดี๋ยวไปเอาแกะก่อนนะ
เดี๋ยวตัดไปต้องตัดไม้เสร็จนะครับ
อุ๊ยแมงมุม
ก็ไปตัดไม้ได้แค่นี้นะ อ้าวหลอดอาหารได้หมด หมดเลยหลอดอาหารกู ตายแน่เลย
อะไร
หลอดอาหารกูจะหมดแล้ว เดี๋ยวไปเก็บก่อนเลย หลอดอาหารกูหมดแล้ว
ล้างจานเปล่า
ฮะ
ล้างเปล่า
โอ้จะตายแล้ว เดี๋ยวสร้างบ้านมาเสร็จก่อนเลย นะครับ สร้างบ้านให้เสร็จก่อน ประตูมาสักแบนนึง โอเค
น้ำก่อน มันจะสร้างบ้านอันนี้อ่ะ
อย่าเพิ่ง เอาทำต่อนะครับ เมื่อกี้เพื่อนเรียก โอเค โอเค มึงเดินมาเล่นดิแน็ก ครับ ตัดกำลังขุดไม้ครับ ไอ้ขุดดินครับ ขุดไป ขุดไป ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ เอ้าดิน อ๋อ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ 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 น่า ก็ได้บ้านแล้วฮะโอเคสุดยอด บ้านผมยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จแค่นี้ บ้านยังไม่รวยต้องประหยัดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนช่วยตัดไม้ รอแน็กเข้ามาก่อน แน็กไปเอาโทรศัพท์มาเล่นนะลูก
เนี่ย
อ่าน ตัดไม้ครับตัดไม้ โอเคเสร็จแล้วบ้านเรา ยังไม่เสร็จดีเหลือกระจกนะฮะเดี๋ยวไปเอากระจก
อัดเองอัดด้วย
อัดดิอัดอยู่เนี่ย แน็กมึงไปขุดทรายไปแน็ก
ได้
เอากระจกมาเผา
ตายเลย
เอากระจกมาเผา
อุ้ยเลือดลดขึ้น
โอเค
ประตูแบบนี้ทำไงวะ อ๋อ
กู เหลือเลือดอยู่
เหลือเลือดเต็ม
5 ดวงเอง
ไม่ตีแก่ เฮ้ยไข่
เฮ้ยใครปลา
ปลาขึ้นไปบนฟ้า
ปลาจะมึงอะ
เอาแล้วมันไหนแล้วไข่
ไม่เกิด
แตกแล้ว
โอเคไปตัด
เอาไม่ฆ่าแก่อะ
อย่าเพิ่งฆ่าเดี๋ยวค่อยเอา มาตัดขนแกะ
ตัดตาย นั่นไงแก่ตั้งหลายตัวน่ะ
อย่าให้มันตายไม่ต้อง
ไม่แก่อยู่นู่นน่ะ
เดี๋ยวกูไปเจอตรงนั้นเลย
แล้วมันไม่ฆ่า
ก็ยังไม่อยากฆ่า
ทำเตียงนอนน่ะ
เอาไว้ขุดเอาไว้ ทำไอ้มันมีไอ้นั่นอยู่
เดี๋ยว
มีที่ตัดขนแกะอยู่ตัดครั้งหนึ่งได้หลายอัน
มันจะหนีแล้วน่ะ เดินหนีแล้วเนี่ย
ไม่หนีหรอกมันอยู่นั่นเลย
ทำกรงไว้ดิ
ขุดหลุมไว้ดิ ขุดหลุมแล้วให้แกะมันลงไปข้างล่าง
ลองดูแล้วกัน
แบบดั้งเดิม
น้องอาจจะหลอกวัววัวลงไปเฉยเลย
ทำไมมันแหลกๆวะ
ดูมันกินหญ้าเราโหยหญ้าหายเลย
มันแหลกๆว่ะ ฝนตกนี่โคตรแหลกเลย
ไม่แหลกมันไปแล้วเรียบร้อย
อะไรไปแล้ว
แกะ
ตายเหรอ
ไม่มันหนีอ่ะ
เดี๋ยวค่อยตามหา
แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล โอ้ยเหลือน้อยแล้วกินดีกว่า
ทำไม้ มาทำรั้ว
หนึ่งเพิ่มมาสอง ไปออกไปเข้าไปด้านใน
ทำรั้ว เอารั้วมากั้นบ้าน
ไปออกไป มันขึ้นเขามันจะออกไปด้านนอกเรา ไปออกไปลงไป
เออ
ไปคนไล่แกะคนเลี้ยงแกะ ไปหลุมเนี่ยหลุมเนี่ย
เฮ้ยไม่ออกเว้ย
ยกขึ้นไม่ได้เลยทีนี้
ติดครับ แกเราร้องไห้ปล่อยกูไปเถอะ เฮ้ยแก ลงไปแก ขุดแล้วดิแน็ก
แล้ว แหปิดกูอีก
มึงปิดทำไมล่ะ
ใครปิดล่ะ
โอเคแกลงไปแล้ว พอแล้วแน็กขึ้นมาเร็ว
ครับ
โอเค แกะเราขังไว้นะทำรั้วรอบบ้านก่อนนะ
แกะอยู่ในนี้เราหาไม่เจออีก
<laughs>
<laughs> แต่ทำสัญลักษณ์ไว้ก่อน
เดี๋ยวเราทำอะไรดีฮะ ก็ ช่วยบอก quest ด้วยนะจะให้ทำอะไรดี
แกะเดี๋ยวมันก็ตายหรอก
มันไม่ตายหรอกอยู่นั่น
ไม่อยู่ในนั้นน่ะตรงที่เองไปเจอ มันเดี๋ยวมันก็หาย
มันไม่หายเชื่อกูนี่ โอเคฮะ เดี๋ยวเอาไม้อีก
เอ็มช่วยด้วยเราหลงป่า
อยู่มันอยู่นั่นแหละ
ชื่อดิหาชื่อไม่เจอเลย
เอ้าหายไป โหต้องใช้ไม้
อะไรหาย
เปล่า เจ็บ เฮ้ยไม่อยากได้ไม้ต่างสีอ่ะ
โอ้คนน่าจะมีหมู่บ้าน
มึงมีไม้ดำเปล่า
นะ
มีไม้ดำเปล่าในตัวมึงอ่ะ
ไม่มี อยากได้ป่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้แล้ว
ไปหาให้
ได้แล้ว โอเคได้รั้วแล้ว
เฮ้ยซอมบี้มันเข้ารั้วเราได้แล้วเร็ว เร็วมันรู้ทางแล้วเอ็มมันลงมาแล้ว เอ็ม
ไม่ให้มันเข้าหรอกนะเอ้ย
เนี่ยมันเข้ามาแล้วเนี่ย สองตัวเลยมันเข้ามาสองตัวเลยเอ็มหลัง ช่วยด้วยกูโดนลุมเอ็ม
เนี่ย
อู้เอ็ม
ตายยัง
ยัง เอ็มไม่มามองเลย
ไหนวะ
ตายแล้วตัวนึง เอ๊ะนึกว่าตายแล้ว
เฮ้ยมันไม่สนใจกู
แล้วซอมบี้
บูเปล่าบูเปล่า
แล้วซอมบี้อะไรกันล่ะ
เออ quest เก็บเนื้อซอมบี้ไว้น่ะ
เออ
quest เราอะที่ว่า
เฮ้ยซอมบี้บุก
หาของ drop จากสัตว์อะไอจาก
ผี
monster อะ
อ๋อ
quest เราอะที่เราสร้างไว้อะ
ไปไหนมึงจะไปไหนกูไม่ให้เข้าบ้านกู มันสนใจเอ็มดูดิมันหันหน้าไปหาเอ็ม
แน็ก ไปหนึ่ง quest เราคือนะ หาของที่ drop จาก monster ให้ครบ64อันนะฮะ โอเคโอเคโอเคนะ ไปเราไปบู๊มอนกัน แต่ว่ากูจะตายแล้วว่ะแน็ก
แล้ว
แป้งด่างนี่ดิข้างล่างก็มี
กูไปปิดก่อน
มึงคนสร้างในแท้งยังไม่รู้อีก
ไม่รู้ที่ไหนล่ะ
ไหนวะ มอนหายแล้วว่ะ
เอ็มไปไหน
เนี่ยเจอแล้ว monster
เดี๋ยวเราจะไปเอาไฟ
มันยากนะเว้ยสร้างนั่น
ไปช่วยกันเงินไปเนี่ยซอมบี้เจอแล้ว creeper ด้วย
creeper ระวังไว้นะ
รู้แล้ว
เขาว่าข้าตายนอนเลยวะ
ตายไหม
เลือดเหลือเอ้ย มันวิ่งไม่ได้แล้วอะ อยู่ไหนอะมึงอะอยู่ไหน
เฮ้ย ซอมบี้ชาวบ้านเลย มันสนใจแต่มึงอะมันไม่สนใจกูเลย ดูดิกูต้องไล่มัน
ไหนวะ อุ้ย โคตรเยอะเลย
ตายแล้วซอมบี้ครับ ไว้ซอมบี้ชาวบ้านมา creeper ด้วย
เฮ้ยระเบิดระเบิด
เดี๋ยวมันระเบิดในบ้านเรานี่ไงเราได้มาแล้ว charcoal
ขึ้นมานี่เดี๋ยวรอมันขึ้นมาก่อน
เดี๋ยวกูไป ฆ่าซอมบี้ชาวบ้านก่อน
เดี๋ยวรอมันขึ้นมาก่อนหรือมันตามมึงเนี่ย มันกูว่ามันมีชมกูว่ามันมีชาวบ้านแถวนี้เลย
มันตามเอ็มแล้ว
เดี๋ยวรอมันขึ้นมาก่อน
ชาวบ้านโดนซอมบี้กินเหรอมันเลยเป็นแบบนั้น
อย่าเพิ่งตีรอมันขึ้นมานี่ก่อน รอมันขึ้นมานี่ก่อน
สงสัยเราต้องเจอไอ้นั่น
มาขึ้นมานี่ ดี โดนจนได้
ไปหาหมู่บ้านกัน น่าจะมีชาวบ้าน
แล้วก็หาพรุ่งนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราลงเหมืองก่อนดิ เดี๋ยวพ้นคืนนี้เราก็จะจบคลิปนะครับ เดี๋ยว ผมขอตายก่อนเถอะครับ ไม่ไหวแล้ววิ่งไม่ได้แล้วเฮ้ยเจอไข่แล้ว
นี่ไงไก่มันฟักแน่ๆเลย
ปิวเฮ้ยเกิดด้วยเอ้ย
เกิดด้วย3ตัวเลย4ตัวเลย
เฮ้ยเราต้องปิดทาง
ปาใส่แม่ไปเก็บไว้เก็บไว้
ปิดทางไว้ปิดทางไว้
ปิดทางไว้
เมื่อทำประตูไปนะประตูมีอยู่ประตูมีอยู่
มันกระโดดได้นะเว้ยมันปิดรั้วไว้แล้ว
นี่ประตูปิดตรงนี้
เยสเลี้ยงไก่ไว้ดิหาคอกเฮ้ยมันจะ
ก็นี่แหละคอกเราอะ เนี่ยคอกเรา
คอกคนกับคอกสัตว์
อยู่ด้วยกันกับสัตว์ เป็นไงเทเปล่า
เดี๋ยวทำอาวุธก่อนเผื่อมีซอมบี้
ใครทำรั้วลอยแบบนี้วะ
ว้ายอะไรวะ
เฮ้ยเต็มเลยว่ะเดี๋ยวกูขอตายก่อนนะแน็ก
ตายก็ตายไปดิ
อ้าว
กูบอกตายก็ตายไปดิไม่ได้นั่น
ฆ่ากูหน่อย
กูฆ่าเปล่ะ
มาดิ
ฆ่านะ
ตีดิ
ทำไมยังไม่ตายอ่ะเอ้า ตายแล้ว เอ้าอ๋อเกิดใหม่ก็ว่าทำไมข้าว
ก็กู save ไง มึงนอน save ดิ
เดี๋ยวกูเก็บก่อน
อุ้ยไก่เต็มบ้านเต็มเมืองเลย
เฮ้ยมันเยอะเลยว่ะ โอ้โห
เฮ้ยเจอแล้ว skeleton แมงมุมมันนี่
ไหน โอ้ยไก่เต็มบ้านเต็มเมือง เอากูนึกมึงตีแมงมุมกูนึกว่านั่นน่ะ
สเกลอะ
อย่าลงมาได้นี่พวกไก่น้อย
เฮ้ยกูไม่ชอบบูสเกล
นี่ตะเกลตั้ง ซอมบี้ไว้
ไหนกระดูกวะ
ซอมบี้หลัง เดี๋ยวไปทำดาบก่อนลืมทำเลย
เอาไงเอาไงเจอเซียนอะ นี่เจอเซียน ไปไหนนะ
ไปตัดไม้
ไก่เต็มเลยว่ะ ทางเข้าบ้านเราก็ต้องลงไปเอ้ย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 ตีตีเฮ้ย โอเค เดี๋ยวในอนาคตจะทำบ้านให้ใหญ่กว่านี้นะครับ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวไก่ออก
เดี๋ยวไปทำอาวุธก่อน
เจอแมงมุมแล้ว แมงมุมมานี่นะแมงมุม
เราจะทำอาวุธด้วย
ขึ้นมาเลยแมงมุม ฉันไม่กลัวเจ้าหรอก มามา มาเร็ว ขึ้นมาขึ้นมา แมงมุมแมงมุมแมงมุม เอ้าไม่ได้ของเลย ทำไมมันไม่ดรอปวะ พ่อบน มีเสียงดังมากเลย
อุ้ยตก ชั้นใต้ล่างเอาไหมชั้นใต้ล่าง
ฮะเอาข้างล่างเอาไว้หาไว้ขุดเหมืองก็ได้ นายไปขุดชาโคยัง
ยัง
ชาโคบนนู่นนะ โอ้ย ไก่เต็มเลยเว้ย มีลูกตั้ง1 2 3 4 4ตัว แม่ไก่ตัวหนึ่ง
เยอะแล้วเยอะแล้วพอแล้ว
น่าจะพอเนาะ เฮ้ยแน็กกูเจอนั้นแล้ว
อะไร
มันอยู่ไหนเนี่ยสร้างอะไรนะ
ใต้ล่าง
สร้างอะไร
ไปสร้าง
สร้างอะไร
กูมาเอาไอ้นี่
เอาอะไร
ไอ้เนี่ย
อ๋อหินก็ตรงนั้นไงตรงบ้านเก่าเราบ้านใต้ดินเราอะ ไม่เอาที่นั่นนะ เดี๋ยวเมื่อกี้เจอแอปเปิลแถวนี้นั่น เดี๋ยวเรามาสร้างฟาร์มต้นไม้ดีป่าวะเนี่ย
ทำอะไร
ไม่รู้ดิ
เฮ้ยกดผิดโอ้โห
โอเคสว่างแล้วสำหรับวันนี้ก็ แน็กบ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์